สวัสดีครับท่านผู้ชมครับมื้อนี้มากับอาจารย์ลุคือเก่าครับผม เป็นสีเด้อบัดนี้เด้อเดี๋ยวเก็บเก็บเฝ้าเก็บผมให้เอาเอาใส่ถุงไว้ก่อน คือสิพามพวกหัวใจก่อน เพราะว่ามองนี้เนี่ยเคยเคยมากับหลวงพ่อน้อย บัดที่นี่ เพิ่นบีบข้อหลวงพ่อน้อย
โอ้
อีพ่อข้าพระเราะกับหมู่ก็เลยซอยกันบีบเป็นข้อ
อืม
ฉะนั้นมื้อนี้เฮาตั้งอกตั้งใจมาแล้วบัดนี้หาเทียมีปฏิกิริยาอย่างใดอย่างหนึ่งนี่ คันเฮาบ่เป็นตะขอโชคเฮาเฮาบ่ต้องขอ
ครับ
คันเพิ่นหลอกแห้งเฮาก็บ่ต้องขอนะ
ครับ
แต่ว่าเพิ่นบ่หลอกเฮายังค่อยเอาเอาเอาเค้กบังไฟก่อน เค้กบังไฟเฮาก่อน ออกบ่ เอาออกเอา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 นั่นเบิ่งออกออกเออออกแล้วเอาเอานี่เค้กเค้กเบิ่งมีเทียนบ่
ออกอยู่ครับ ออกอยู่ครับ เทียนนี่เทียน
เทียนบ่บ่นี่ นี่นี่นี่ก็ไฟบ่
ใช่นี่ครับ
นี่นี่เอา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 จานมาใส่ เอาจานมาใส่เอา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 ลงใส่หันเอาเตรียมพร้อมเตรียมพร้อม เอาไฟใส่หัวไว้ก่อน เอาท่านผู้ชมครับบัดที่นี้สิพาไปเด้อเด้อ มื้อนี้อีบอกข้าพระกับอาจารย์รุ หนุ่มไฟแรงแซงทางโค้งสีบ่รับประกันเนาะครับเนาะเพราะว่าเคยมาขอแล้วเทื่อนึงกับหลวงพ่อน้อย โดนเจ้าผู้เพิ่นบีบคอ อีเนี่ยว่าไม่คือไม่โดนหรอกครับบัดที่นี้อีพ่อข้าพระเลาะโดนแล้วนี่เคยเลยเคยมากับอาจารย์ลุบัดที่นี้มื้อนี้บ่บ่รับปากว่าสิขอหรือบ่ขอเนาะครับมื้อนี้มาประชุมกันก่อนข้ามพ่อหัวใหญ่เอ้าครับท่านผู้ชมไปไปขอโชคนำกันครับผมบัดที่นี้ บ่รู้ครับ มื้อนี้มาสองคนแม่นบ่
ครับผม
สองคนอีพ่อข้าที่เป็นคนถือกล้องเด้อ
สองคนครับ ครับผม
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เสียงยังใหม่ๆอยู่ไส
มีตั้งหาครับมีตั้งหา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้
แม่นบ่ล่ะบัดนี้
จะได้ได้บัตรเลย
เฮ้ยคือเป็นที่เสียว
เด็กขอได้บน
ฮะไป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 ทางพี่เด้อไปพี่ไปพี่ไปพี่ พี่ไปนำแสงไฟเด้อ ไปนำแสงไฟ เดี๋ยวเดี๋ยวอย่างอย่างเลี้ยวหลาย ทากันเนี่ย ทากันทากันนี่นี่นี่ไปน้ำแสงไฟไปน้ำแสงไฟ โอ้มีแต่หลุมตะบอ ท่านผู้ชมเลย หยุดหยุดหยุด เสียงยางไม่ตอง อยู่ด้านไหนอยู่ด้านไหน
ที่ที่ที่ข้างข้าง
เดี๋ยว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  เสียงยางไม่ตองเสียงยางไม่ตอง เฮ้ยถอยเข้ามาก่อน ถอยขึ้นมาก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวมันแม่นมาเนาะมันบัดเฮ้า
เดี๋ยวของ
คือเป็นจังซี่วะ
แท้
โอ้เงียบแล้วไป เงียบแล้วเงียบแล้วไปนี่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  โอ้โอ้โอ้ มันจะได้ขอโชคบ่ล่ะ
ยานบ่ได้ขอแล้วครับตอนนี้แห้งแห้ง
ฮะ คือไปส่งนี่ฮะ
ขอชมบ่ได้เลยแห้งแบบนี้
เนาะ
แห้งคักเลยนี่
ยังไม่ไม่ควมควมไหม ก็เป็นจังซี่วะ เอาอยู่เฮา
ขอชมบ่ได้ดอก
ลองอีกจักจังหวะหนึ่งเนาะ
ครับครับครับ
ไป
จะลองเบิ่ง
เงียบไปแล้ว เงียบไปแล้วไปไปไปเงียบไปแล้ว เงียบไปแล้วไปไปไปเร็วเร็วเร็ว เงียบแล้วเงียบแล้ว โอ้ยท่านผู้ชมเอ้ย มาสองคนสมัย นี่แล้วมอง ตอนนั้นพาหลวงพ่อน้อยมา บีบข้อหลวงพ่อน้อยไปไปทางนี้ทางนี้ทางนี้ขึ้นทางนี้ขึ้นทางนี้ครับขึ้นทางนี้ ไปลองนี่ไปลองนี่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 ข้างๆนี่ข้างๆค้อนไม้นี่ ไปข้างๆค้อนไม้ไปน้ำแสงไฟเด้อ โอ้ไม่ล่มระเนระนาดไปที่นี่พี่น้องเอ้ย ไปที่ไหนเนาะไปเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวไปทางนี้ก่อน
เป็นยางเหยียบทั้งไหนนั่นเป็นยางเหยียบใบไม้ทั้งไหนทั้งหนาเลยเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ฮะ ฮะ ไปนี่ไปนี่
เป็นยางเหยียบทั้งใบไม้ทั้งหนาวแม่นบ่
ไปนี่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 ออกออกนี่ออกนี่ออกนี่ โอ้ยคือเป็นเสียวเสียว คือเป็นเสียวเสียวของสิวะ โอ้ย ตะกี้มาหลายคนแม่นโอ้ย คู่ยังนั่น ฮะ
ไปได้บ่ล่ะ
ไปได้บ่คือเป็นปาบไง
ไปบ่ได้แล้ว
บ่น้องหลงทางบ่
หลงแท้ๆละบาดนี้ มันปิดทางเขาแล้วบ่ไป
ว่าเพิ่นใส่คาถาปิดถนนบ่ คือมืดปิดบัดนึง ไปทางนี้บ้างไปทางนี้บ้างไป ไปทางนี้บ้าง ออกไปทางพี่บ้าง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหโอ้โหตีลังกาหลัง ว้าย โอ้ย หนทางบ่คือครับท่านผู้ชม
ว่าข้าตึกดึง
หนทางก็บ่คือ
ว่าข้าตึกดึง
หนทางเป็นหลุมเป็นร่องเดี๋ยวเดี๋ยว ไปทางพี่ไปทางพี่ ไปไปนี่บ้างไปไปนี่บ้างเห็นศาลบ่
เห็นเหรอเห็นเหรอ
ก็เกาว่ามีอยู่แถวนี้ได้ศาล
อืม
เฮ้ยล่ะ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเฝ้า กันก่อนกันก่อนโอ้ย
กัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกันก่อนกันก่อน
มาเหรออาจารย์เงาะ
ฮะ
มาแล้ว
กันก่อนเร็วๆหยุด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 ก่อนหยุดก่อน อย่าไปอย่าไปอย่าไป บ่หรอมีบ่ก่อข้าข้าท้ากันเลย
คาถากันนะ
เออ ลืมอยู่เฮียน
เริ่มมีเฮียนแล้วครับบ่ได้มานำ
โอ้
คาถาบ่ได้มานำตีบาดนี้เริ่มมีเฮียนอาจารย์บ่ได้มานำบาดนี้ โอ้ยใหม่เลย
ท่านผู้ชมครับพุ่นครับศาล มองนี่อีพ่อข้าพระเราะ ตั้งแต่หลาย สิบปีแล้วครับเพื่อมาขอนี่พาหลวงพ่อมาขอครับนี่ บีบข้อหลวงพ่อจนว่าอีพ่อข้าพระเราะ กับหมู่ได้ซอยเหลือกันพุ่นละไปเฮาเดินหน้าต่อเด้อ คันเดี๋ยวเดี๋ยวจะเฝ้าเด้อ เดี๋ยวจะเฝ้าจะเฝ้าให้ ให้ ว่าพุทโธพุทโธในใจก่อนเนี่ย ยังไงก็ได้ เออท่านผู้ชมครับ นี่พ่อข้าว่าพุทโธพุทโธในใจเข้ากัน เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยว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 เข้าเดียวเข้าเดียว ว่าพุทโธพุทโธเข้าเดียว
คืออย่างนี้ทำไมเนาะบัดเนาะ
เสียงยังใหม่ๆอยู่ไส
ข้างหน้านะครับ
ฮะ
ข้างหน้าข้างหน้า
ซ้ายซ้ายซ้าย เขาป้าเขาป้าพี่
ขอป้าไปเลย
เขาป้าพี่โอ้เป็นตะไปบ่ล่ะ คือเสียงยังใหม่ๆโคกๆพุ่นพุ่นสันเร็ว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 คันทาบ่คือกับ กับกลับเร็วเร็วเร็วเลยเร็วเร็วเร่ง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 เลยเร่งเลย เร็ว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 เร่งเร่ง โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายดิถ่ายขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาโอ้ยตกกันแท้ ตกตกกันแท้ดึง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 เออดึงแขนเออดึงแขน
โอ้ แห้ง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  โอ
โอ้ย
้ ย
คือเป็นแนวนี้วะ ไปไปไปย่างเงี้ยงกันย่างเงี้ยงกัน
แห้ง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 
ย่างย่างใกล้ใกล้ ย่างใกล้ใกล้จะจะถิ่มกันจะถิ่มกัน ปูเอ้ย มาเยี่ยมมายามครับผม ว่ามาคมมางานดอกผู้ขา โอ้ยเนาะ ครับผม เดี๋ยวเดี๋ยว เสียงยังไม่ไหม เดี๋ยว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  ทางไหนวะ ทางไหนน้อยเนาะไปไปไป ดีขึ้นมาก็เศร้าดอกคือ นี่ละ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 ของแท้เลย เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้คือสั้นแท้เฮา ขึ้นไปได้บ่ล่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ขึ้นไปยี่บ่เอานี่เพียง
ฮะ
เอานี่รถเพียงล่ะ
ป้าเถอะคือสั้นแท้เนี่ย
สั้นเดี๋ยวขึ้นไปบ่ได้เด้
ป้าเถอะท่านผู้ชมครับผลสัน
เพิ่นจะให้ขึ้นไปยี่บ่
ป้าเถอะ
เอานี่ละ
มันบ่เป็นตาขึ้นไปแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเอาขนมไม้ขึ้นไปเพิ่นที่ดอกว่าบ่ก็ได้เอาแตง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 
ทางไหนก่อนครับ
แตงแตงแตงขนมไม้เร็ว เออ แตงขนมไม้ก่อน เอา แตงขนมไม้ก่อน เฮ้ยเสียงยัง ไปตองโคกๆอยู่
ครับใจเย็นใจเย็นมาเลย
โอ้แตงขนมไม้เร็ว โอ้ยโอ้ย
โอ้โหปลามาเลย
เดี๋ยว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 สายไฟไปตั้งผีก่อนเสียงยัง โคกๆอยู่ไสวะ
โอ้ปลามาเลย ขอมาได้ดอกนี่มันมาแบบนี้
เป็นแบบนี้มันสิได้โชคบ่ล่ะบัดนี้เฮา
บ่ได้เด้บ่ได้เด่น บ่ได้เด่นบักคอนี่เด่น
ฮะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ยังอยู่ในดงอยู่บ่
ที่ดงยังพวกมาอยู่
เฮ้ยเงียบไปแล้วเร็วๆแต่งขันออกไว้เงียบเงียบเงียบเฝ้าเฝ้าขอเฝ้าขอ เฝ้าขอเฝ้าขอ
ขอบ่ได้ขอบ่ได้ดอกนี่มาโหดมาโหด
เงียบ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 แล้วเงียบแล้ว เงียบแล้วเงียบแล้วเอาเอา เฝ้าขอเร็วๆ เอาล่ะเอามานี่ไหน ขันออกไว้มามา ขึ้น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  เว้ยไปถึงศพก็ เว้ยมาขอโชคขลาบครับผม เอ้ย โอ้เฮียสั้นก็สั้นไปบ่ เป็นไง ก็เป็นไม่สี่วะ กินกินที่ กินที่เนี่ย เขาไปทางไหนวะ ที่บ่เฮา
โอ้ขอผมขอไปเลยผมว่า
เนาะ
เลย
เป็นที่ไหนล่ะวะ ฮะ มันสั้นโพด มันสั้นโพดบ่อยู่บ่มีแนวนี่เลย เป็นที่วะ มึงมึง เดี๋ยวบอกข้าไปรอมันก่อนเด้อ รอมันจะเข้าภาษาตาก่อนเด้อ นี่นี่ ท่านผู้ชมครับ เดี๋ยว ขอ ขอใช้เวลาจังหน่อย อ๋อ ทำอะไรคิด เหี่ยวจะเข้าคนเด้อ เหี่ยวจะเข้าคน ฮะ
โอ้
เป็นเจ้าขอเดี๋ยววะล่ะ
ผมขอไปเลยเด่น
ฮะ
ขอไปเลยเด่น
บ่
แค่
เอาจะแล้ว
โอ้
น้ำพุกเลยบ่
บุกเลยเด่น
ของเฮาอยู่นี่เป็นไงน่ะ
โอ้
เป็นจะคือบ่ ผมบ่คือเขาลงมาเด้อ
ขอไปเลยเด้ขอไปเลยเด่น
เป็นไง ผมบ่ได้รับเทียน รับเทียนรับเทียนรับเทียน รับเทียนรับเทียน เอาขันออกมาเอาออกมา เอาขันออกมาลงมา เอาเอาดอกไม้ไว้ให้เพิ่นเอาดอกไม้ไว้ให้เพิ่นเอาเอาเอาถุงมานำมัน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  มันเป็นไผเอาเอาเอา เอาถุงมาพี่เอาถุงมาพี่ เอาถุงมาพี่เอาถุงมาพี่ มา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 เก็บของใส่ ไปไปหมดรุ่นยังมาไหมคนหน่อยพูด คนหน่อยคนหน่อยเอาเอาเอาถุงมานี่ เก็บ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 บ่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 ได้บ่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 ได้ โอ้ บ่ได้บ่ได้คันตีสังกะสีเป็นยังนี่บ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 ่ได้บ่ได้บ่ได้ บ่ได้แท้ๆบ่ได้ครับครับ เว้ยเอาขออนุญาตบัตรคำนะครับลวงเกิน เยี่ยมยำโอ้ยโอ้ย อยู่ทางไหนวะ ฮะ ทางไหนวะ ฮะ เพิ่นเพิ่นเพิ่น
บุกเลยเหรอล่ะ
เก็บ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 ของครับครับครับท่านผู้ชมครับขอโทษขออภัยนะครับเด้อ อยู่ไม่ได้หรอกครับผม ครับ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  ครับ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 ผม ขอโทษ